เออ
มึงเขียน ซี แอล ขีดแล้วก็
เป็นไอเบนมันไม่เจ็บเหรอ
custom crosshair แล้วก็ปรับเป็นหนึ่ง
ไม่รู้แบบ
แอบเหรอไม่เห็นขึ้นเลย
ซี แอล ขีดกันดิแล้วก็ custom อ่ะเขียนแค่ custom มากด tab มันจะขึ้นมาหมด
ซี แอล ขีดเหรอ
ถ้าพี่ตีมันถนัดเราต้องหา
แล้วพิมพ์ตัว C พอ C U ก็พอ
ดีนะ
ซี แอล ขีดแล้วก็
มาได้เป้าแล้ว
แล้วก็แท็บเหรอ
ไอ้แฟงคมด้วยเฮ้ยขึ้นขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน ไม่ไม่ใช่พี่พี่อาเธอร์ไปยืนหลังลานสเก็ตพี่เอ้ยผมล่วงเนี่ยพี่อาเธอร์อู้ มานี่ขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยแล้วไอ้นี่มันตามมาไหมเนี่ยเฮ้ยนายตามมาทำไมเนี่ยไอ้ใครวะมึนจังวะ
ไม่รู้กัน เต่าไอ้แฟมหลักไว้ก่อนนะพี่กลัว
ไอ้มอสมันอีกนานกว่ามันจะไปทหารไอ้มอสอ่ะ
พี่พี่พี่เธอมาฝั่งฝั่งเราฝั่งนี้
ใช่ป่ะไอ้มอสไอ้มอสมึงผัดอะไรอ่ะ
สิ้นปีอะพี่มอคอมมอ
เธอพี่เธอมาเนี่ย พี่พี่กลัวฝั่งนู้นเลยพี่พี่กลัวฝั่งนู้นเลย
ที่ไม่มีเทไม่มีที่ยืนเลย
เจ เจมา
มาไปมามา
ไทเอ็มเลย
เจอยู่ฝั่งนู้นเลยเจ
เอ้ยดูให้เราเล่นปะไอ้เหี้ยไม่มีที่ยืนเลยเว้ยตรงเนี้ย
อ่ะสลับไหมสลับไหม
ได้ทำได้
เฮ้ยเวลานี้เขารับทำเรื่องปะวะของ
มาพี่เต้พี่เต้เราเล่นฝั่งนี้ก็ได้มาพี่เต้ เราเล่น
กล้วยกล้วย
กำลังไม่ขึ้นกำลังไม่ขึ้น
ครับพี่
พี่เต้มาฝั่งแคบ
เออเข้าเมืองกับเด้กูอะ
ไม่พี่กลัว
กลัวเข้าเมืองไปกลัวไป
ของมาแล้วไม่ใช่เหรอพี่พี่กลัวเทของมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะเทไปแล้ว
เข้าเมืองไปเข้าสลับไปกลัวไป
อย่าง
เทไปแล้วนะไม่ที่แฟมยูไง
เฮ้ยดูปืนผมดิ
ไม่ถึงว่าเทของข้าม
อ๋อพี่มีแค่มีดนี่หว่าพี่มีแค่มีดนี่หว่าใช่ปะ
เทไปแล้วมีแค่มีด
เออว่ะ
ไปมาดิ
ลุงต้องไปเอาของจบโล
ครับลุง
ห้าวินห้าวินรู้มือ
อะไรวะ
ลุงเรียก
ครับลุง
เอาให้จบไป
อะไรกูพูดว่าอะไรกูไม่ได้เรียกนะ
เห็นเดวิลบอก
พี่ลุงถามว่ามันไปพัดไหนครับ
ว้าวุ่นอ่ะ
อ๋อ มึงไปผัดไหน
ผัดสามครับลุงเนี่ยเดี๋ยวอีกสาม
เขาบอกไปกินผัดไทยนี่
ไปสามเดือนได้อยู่
นี่เออ
มามามา เอาเลย
ไม่แต่มันมันจะไปก่อน
สามสองหนึ่งเริ่ม
มันบอกว่าสองเดือนมันขอสองเดือนเดี๋ยวมันจะไปละมันจะไปใช้ชีวิตแล้วพี่ ไอ้มอสอะ
ใช่เหรอ
แต่มันบอกสองเดือน ใช่ไหมมอส
เฮ้ยโอ้โหยังแม่งออกแขนมาว่ะพี่กลัว
เรื่องนะเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งมาบุกเลยบุกเลยพี่เด้อ
มันจะไปใช้ชีวิตก่อนเข้ากรมเลยมอสอะ
ล่วง โอ้มาวันนี้ผมไปซ้อมกับพี่จุงมาด้วย
กูเป็นคนยิงนะเมื่อกี้เนี้ย
อะไร
คือมันอยู่ข้างบนอยู่แล้วแต่ตอนนี้เราต้องมาดูว่ามันบวกอะไรไว้ ตอนนี้มันอยู่ข้างบนเราต้องมาวัดดูว่ามันบวกอะไร โอ้โห ไม่ติดว่ะ เอ็มหมด ไม่เป็นไร กูถอน กูไม่ซื้อละไอ้ที่อาร์ไนอะ เอ้าไอ้เหี้ยกูซื้อร้อยสามสิบมาใบหนึ่งสัตว์เอ้ยเดี๋ยวเอาไอ้เหี้ยนั้นไปขาย อ้าวซื้อร้อยยี่สิบเก้ามาเหรอฮะเอาเลยนะแก๊สบุลเลอร์ มาเหอะ ลูกพ่อ มาเหอะนะ คลิกละสองสามหมื่นไหม เกินนะ อืมไม่ว่ะแชท เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ แตก แต่มันก็ไม่ได้เก่งจากการเยอะหรอกเอาจริงๆอะ แต่ว่าผมจะเอาสแตททองไง สองตัวสองร้อยล้านล้านเท่าไหร่วะไอ้เต้ย ทั้งหมดอะ เท่าไหร่วะ หมื่นนิดๆเหรอเอ็มอ่ะนะเออสบาย ได้ทั้งหมดกี่ล้านรอบละเจ็ดสิบใช่ปะเจ็ดสิบบอกละเจ็ดสิบ บอกเจ็ดสิบ สิบสี่ สิบสี่หนึ่งสี่ศูนย์ ผมชอบตรงเนี้ยคล่องตัวมันเยอะกับสมดุลมันเยอะไง ได้เหรอ